ขอเจริญพร อาตมาภาพมาจากโรงเรียนวัดไผ่ดำแผนกสามัญศึกษาจังหวัดสิงห์บุรี อาตมาภาพมีชื่อว่าสามเณรกิจอุกิจ ทางซ้ายมืออาตมามีชื่อว่าสามเณรยุทธการอุดมศรี ทางขวามืออาตมามีชื่อว่าสามเณรธราธรกอสัมพันธ์ ศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม วันนี้อาตมาภาพจะมานำเสนอโครงงานเรื่องต้นแบบระบบควบคุมระดับน้ำในนาข้าว ในปัจจุบันมีข่าวสารและข้อมูลการเกิดปัญหาในการเพาะปลูกข้าวของคนไทยในหลาย ๆ ด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านสภาพแวดล้อม หรือพื้นที่ที่ใช้ในการเพาะปลูกข้าวไม่เหมาะสม ในการเพาะปลูกข้าวนั้น ต้องมีการกำหนดการและการวางแผนเป็นหลาย ๆ ระยะ ไม่ว่าจะเป็นระยะตั้งแต่เตรียมดิน หว่านข้าว ใส่ปุ๋ย ฉีดฮอร์โมน จนถึงระยะเก็บเกี่ยวผลผลิต จนชาวนาต้องมีการจดบันทึกจดจำ บางครั้งก็มีการหลงลืมวันที่เริ่มเพาะปลูก จึงทำให้กำหนดการต่างๆ มีการคลาดเคลื่อนไปและผลผลิตที่ได้ออกมาไม่ดีเท่าที่ควร วัตถุประสงค์ของโครงงานมีดังนี้ คือ หนึ่ง เพื่อออกแบบต้นแบบระบบควบคุมระดับน้ำในนาข้าว สอง เพื่อประเมินผลการใช้งานระบบควบคุมระดับน้ำในนาข้าว ประโยชน์ที่จะได้รับจากโครงงานเรื่องนี้ก็คือ หนึ่ง เพื่ออำนวยความสะดวกแก่เกษตรกรชาวนา สอง เพื่อนำความรู้ที่ได้จากการอบรมมาใช้ในการสร้างชิ้นงาน
ขอบเขตโครงงาน โครงงานต้นแบบระบบควบคุมน้ำในนาข้าว ใช้แหล่งพลังงานจากระบบโซลาร์เซลล์ขนาด สิบ วัตต์ ยี่สิบ โวลต์ ซึ่งจัดทำขึ้นเพื่อช่วยเหลือชาวเกษตรกร ซึ่งสามารถสูบน้ำเข้าออกได้ตามปริมาณที่ต้องการ และมีการแจ้งเตือนเมื่อถึงกำหนดวันเวลาใส่ปุ๋ย ฉีดพ่นฮอร์โมน และเราได้ทำการศึกษาสายพันธุ์ข้าวกขสี่สิบสาม เพียงสายพันธุ์เดียวเท่านั้น วัสดุอุปกรณ์ก็มี สายยาง ตัวปั๊มน้ำ สิบสอง โวลต์ เซ็นเซอร์ non contact แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ solar charger รีเลย์ ห้า โวลต์ บอร์ด ไอ เค บี บอร์ดคิดไบต์ สาย jumper ผู้เมีย แผงโซลาร์เซลล์ขนาด สิบ วัตต์ ยี่สิบ โวลต์
ต่อไปจะเป็นหลักการทำงานนะครับผม โดยหลักการทำงานจะแบ่งออกเป็น สาม ช่วง คือช่วงแรกจะเป็นช่วง สิบ วัน ช่วงที่สองจะเป็นช่วง หนึ่ง เดือน ช่วงที่สามจะเป็นช่วง หนึ่ง เดือน ยี่สิบ วัน โดยช่วงแรกจะทำการสูบน้ำเข้านาเป็นระดับ ห้า เซนติเมตร และถ้าเกิดเซ็นเซอร์เอมอเตอร์ดูดน้ำเข้านาไปเกิน สิบ เซนติเมตรจะสูบน้ำออกให้เหลือไม่เกิน สิบ เซนติเมตร ช่วงที่สองครับผมจะทำการสูบน้ำเข้านาเพิ่มจาก ห้า เซนติเมตรเป็น สิบ เซนติเมตร และถ้ามอเตอร์สูบน้ำเข้านาเกิน สิบห้า เซนติเมตรจะสูบน้ำออกให้เหลือไม่เกิน สิบห้า เซนติเมตร ช่วงที่สามจะเป็นการสูบน้ำเข้านาเพิ่มจาก สิบ เซนติเมตรเป็น สิบห้า เซนติเมตร และถ้าเกิดสูบน้ำเกิน ยี่สิบ เซนติเมตรจะทำการสูบน้ำออกให้ระดับน้ำเหลือไม่เกิน ยี่สิบ เซนติเมตร จะมีการส่งข้อความแจ้งเตือนทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ว่าตอนนี้ระดับน้ำมีเท่าไหร่ และจะมีการส่งข้อความแจ้งเตือนว่าให้มาหว่านปุ๋ยหรือฉีดฮอร์โมนตามระยะเวลาที่กำหนดครับผมต่อไปจะเป็นการสาธิตนะครับ ครับผมโค้ดนี้จะเป็นการตั้งเวลาและเรียกใช้ฟังก์ชันต่างๆ และจะมีโค้ด ส่งข้อความแจ้งเตือนให้มาหว่านปุ๋ยหรือฉีดฮอร์โมนครับผม โค้ดนี้จะเป็นโค้ดที่สำหรับใช้ แจ้งเตือนว่าระดับน้ำตอนนี้อยู่ที่ระดับน้ำเท่าไหร่ ส่วนนี้คือฟังก์ชันที่สำหรับใช้ควบคุมระดับน้ำในนาข้าวครับผม ต่อไปจะเป็นการทำงานของเครื่องนะครับผม
โครงงานต้นแบบระบบควบคุมระดับน้ำในนาข้าว ก็สามารถทำงานได้ตรงตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ กลุ่มของอาตมาภาพก็ขอจบการทำโครงงานไว้แต่เพียงเท่านี้